สวัสดีครับสายสีแดง พบกับผมสายเดียกลุ่มไว้ที่สีแดง กับรายการวอนนอนคุกเรียลไทม์ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สำหรับสถานการณ์แบบคุกๆกันในหมู่เสื้อแดง เหตุเกิดเพราะว่าพกรายจุดจะไปจัดทอล์กโชว์การเมืองวอนนอนคุกวันที่ห้า หกธันวาคมนี้ทำให้เกิดคำถามในหมู่เสื้อแดง ถ้าคุณจำเป็นต้องติดคุก คุณอยากติดคุกข้อหาอะไร เราไปชมกันครับ
สวัสดีครับเออถ้าพี่จำเป็นต้องติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไรครับ
ข้อหาอะไรเดีย ข้อหานึกไม่ออกอ่ะ
ครับ ถ้าน้องจำเป็นต้องติดคุกเนี่ยน้องอยากติดคุกข้อหาอะไรครับ
ไม่อยากจะค่ะ
ถ้าน้องจะถ้าน้องจำเป็นต้องติดคุกน้องอยากติดคุกข้อหาอะไรครับ
ไม่ทราบ
ต้องติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไรครับ
หนูก็ไม่ทราบค่ะหนูก็ไม่ทราบค่ะ
สวัสดีครับน้องครับ ถ้าน้องจำเป็นต้องติดคุกน้องอยากติดคุกข้อหาอะไรครับ
ผมทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จ วันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญ สายนบนักรบหน้าเวที เขาจะพาเราไปสัมภาษณ์เจาะใจพี่น้องชาวเสื้อแดงว่าอยากติดคุกข้อหาอะไร เราไปชมกันครับ
ผมจะถามความรู้สึกนะครับ ของพี่คนหนึ่งถ้าพี่ติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไรครับ
ผู้ก่อการร้าย
ถ้าพี่ติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไรครับ
ข้อหามาเสื้อแดงทุกวันเป็นแดงแจ๊ดๆมาทุกวันไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเป็นสีอื่น
ข้อหาผู้ก่อการดีครับ
ข้อหาไปขีดขีดขวางการจราจร ข้อหาปิดถนน
สายนบอาศัยความสูงชะลูดเกินเพดานคนทั่วไปข่มขู่จนผู้ถูกสัมภาษณ์ไม่กล้าปฏิเสธ เราไปฟังกันต่อครับ
ผมขอถามนายหน่อยถ้าพี่อ้วนอยากติดคุกพี่อ้วนอยากติดในข้อหาอะไรข้อหาแปลกๆหาแปลกได้ไงมีข้อหาข้อหาผู้ก่อการร้ายไง ถ้าพี่ติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไร
พรากผู้เฒ่า
ข่มขืนผู้เฒ่านอกจากผิดข้อหากระทำชำเรา ยังผิดข้อหาทำลายวัตถุโบราณ
สมมติว่าจำเป็นต้องติดคุกเนี่ยอยากติดข้อหาอะไร
ติดข้อหาอะไรดีพรากผู้เยาว์ก็ได้ค่ะ
เอาเข้าไป อีกคนจะพรากผู้เฒ่า อีกคนจะพรากผู้เยาว์
สวัสดีครับถ้าคุณจำเป็นต้องติดคุกคุณอยากติดคุกข้อหาอะไรครับ
ฆ่าคนแก่ฆ่าคนแก่ฆ่าคนแก่
น้องครับไปถูกคนแก่พรากผู้เยาว์มาเหรอครับ สัมภาษณ์คนอื่นเข้ามาเยอะ เราไปฟังกันว่าสหายนบอยากติดคุกข้อหาอะไร
ถ้าคุณต้องติดคุกคุณจะติดในข้อหาอะไรครับ
ข่มขืนพลเอกเปรมฮะข่มขืนพลเอกเปรมฮะข่มขืนพลเอกเปรมฮะ
ตายไม่บอกไม่รู้นะฮะตัวเองเป็นพวกไม้ป่าเดียวกัน คุณคิดว่าข้อหาอะไรที่คนรับราชการอยากติดมากที่สุด
คุณติดคุกคุณจะติดในข้อหาอะไรครับ
เล่นเฟซบุ๊กในเวลาราชการค่ะ
ถ้าพี่ต้องจำเป็นต้องติดคุกพี่จะติดในข้อหาอะไรครับ
ข้อหาเล่นเฟซบุ๊กค่ะ
ถ้าพี่ต้องติดคุกเนี่ยพี่อยากติดคุกในข้อหาอะไรครับ
เอาข้อหาทันสมัยหน่อยละกันค่ะเล่น Facebook ค่ะเพราะว่า Facebook เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐบาลพอๆกับรองเท้าแตะค่ะ
Facebook ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ตัวเว็บไซต์ก่อตั้งที่เมืองเคมบริดจ์ ปัจจุบันมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย คำว่า Facebook มาจากชื่อหนังสือแจกนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัย จุดประสงค์เพื่อจดจำรูปและชื่อของเพื่อนร่วมชั้น ท่านนายกอภิสิทธิ์ไม่กลัวข้าราชการจำชื่อเพื่อนร่วมงานไม่ได้เหรอครับ
สวัสดีครับ ถ้าคุณจำเป็นต้องติดคุกคุณจะติดในข้อหาอะไรครับ
ภาษาไทยวิบัติชิมิชิมิ
ชิมิ มีความหมายว่าใช่ไหม เป็นเพลงป๊อปกึ่งลูกทุ่งประพันธ์คำร้องโดยกำแหงเกรียงไกรธรณี โดยมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักอยู่ที่กลุ่มวัยรุ่นไม่ใช่รัฐมนตรี การที่ท่านไตรรงค์สุวรรณคีรีฟังแล้วอาจไม่พอใจเป็นเพราะท่านไม่ใช่กลุ่มลูกค้า ชิมิ เราไปฟังความเห็นกันว่าคนมีชื่อเสียงอยากติดคุกข้อหาอะไร เริ่มด้วยอาจารย์จาอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวาน
ถ้าสมมติว่าอาจารย์จำเป็นต้องติดคุกเนี่ยอาจารย์จะติดในข้อหาอะไรครับ
ไม่เอาข้อหาเหรอ ข้อหาอ๋อเขียนบนถนนค่ะเขียนความจริงบนถนน
อ๋อ สวัสดีครับอาจารย์จาครับถ้าอาจารย์จำเป็นต้องติดคุกเนี่ยอาจารย์จะติดในข้อหาอะไรครับ
เป็นเอ่อเป็นข้อหาอุ้มค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับถ้าอาจารย์จำเป็นต้องติดคุกเนี่ยอาจารย์จะติดอาจารย์จะติดในข้อหาอะไรครับ
อยากติดคุกข้อหาพูดความจริงค่ะ
คุณติ๊กเอเชียนอัปเดต
ขอโทษนะครับถ้าคุณจำเป็นต้องติดคุกคุณจะติดในข้อหาอะไรครับ
<laughs> เอาเป็นว่าไม่อยากจำเป็นดีกว่าค่ะ ถ้าไม่อยากจำเป็นเนี่ยไม่อยากติดคุกค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากทำผิดค่ะ แต่ว่าคนที่น่าจะติดคุกที่สุดนะคะ น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
พี่วรวุฒิวิชัยดิษฐ์
ถ้าสมมุติว่าพี่วรวุฒิจำเป็นนะฮะจำเป็นต้องติดคุกเนี่ยพี่อยากติดในข้อหาอะไรครับ
ไอ้อย่าเรื่องความจำเป็นในการติดคุกนี่ผมนี่ไม่อยากจำเป็นเลยจริงๆแต่ถ้ามันอยากต้องติดคุกจริงๆอะอย่างน้อยๆก็ไล่อภิสิทธิ์แล้วก็ไปติดคุกผมก็ต้องยอมนะ ให้เขายุบสภา
โอเคครับ ครับผม
อ่าไปพ้นพ้นหน้า <laughs> แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แล้วมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ท้ายรายการ สำหรับรายการวอนนอนคุกเรียลไทม์ตอนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผมมีแขกพิเศษมาเซอร์ไพรส์พวกท่าน เราไปชมกันครับ สวัสดีครับท่านนายกทักษิณครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแทนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับท่านนายกทักษิณครับท่านนายกทักษิณครับกลุ่มวันที่สีแดงเนี่ยชอบเอาคลิปชาวบ้านใน YouTube ไปตัดต่อแต่งนั่นเติมนี่ ท่านคิดว่าคลิปของท่านเนี่ยจะโดนบ้างไหมครับ
ผมทำใจไว้ตั้งเมื่อวานแล้วครับว่าผมโดนแน่
ครับผมก็ท่านทำใจไว้แล้วนะครับผมก็สบายใจเอาคลิปของท่านไปตัดต่อแต่งนั่นเติมนี่ได้นะครับท่านนายกทักษิณครับกับกระแสทอล์กโชว์วอนนอนคุกช่วงนี้มาแรงจริงๆท่านทักษิณช่วยวิพากษ์วิจารณ์การแสดงว่าหน้าตารูปแบบการแสดงจะเป็นยังไงครับ
เหมือนเล่นติดต่างครับ
เหมือนกับเล่นที่ต่างเลยครับคาดว่าน่าจะสนุกไหมครับ
คงจะเป็นที่ขบขันกันทั้งโลกฮะ
อะไรนะครับ
ผมบอกว่าเขาคงขำกันทั้งโลกครับ
โอ้โห ผลงานระดับโลกเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่คำถามสำคัญนะครับคือบก.รายจุดแล้วก็ทางออฟฟิศวันที่สีแดงนะครับต้องขอโทษท่านทักษิณด้วยนะครับ คือทางเราไม่ได้ส่งบัตรเชิญไปให้ท่านเพราะท่านอาจจะเดินทางมาประเทศไทยลำบากแล้วก็ติดคดีความติดต่างๆนานานะครับ
ไม่ยุติธรรมที่สุด
เออท่านทักษิณอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับคือทางออฟฟิศของเราได้ปรึกษากันแล้วนะครับว่าท่านทักษิณเดินทางมาลำบากจริงๆนะครับต้องขอโทษไปด้วยนะครับ
จริงๆครับใจดำด้วยครับ
<laughs> ก่อนที่ท่านทักษิณจะโกรธมากไปกว่านี้นะครับ เรามาถึงคำถามสำคัญกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ ท่านทักษิณครับถ้าท่านจำเป็นต้องติดคุกท่าน อยากติดข้อหาอะไรครับ
ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบอกผิดท่านมาล้าง ดาบนั้นคืนสนองครับ
เอ่อท่านทักษิณจริงจังไปนิดนึงหรือเปล่าครับก็เข้าใจนะฮะ สี่หมื่นหกพัน ล้าน จิ๊บจิ๊บฮะคนนักแข้งไม่ร่วง แต่น้ำตาอาจจะเป็นสายเลือดได้นะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณท่านทักษิณนะครับที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ ช่วงท้ายรายการนะครับฝากสุภาษิตไว้บทหนึ่งนะครับ เอฟ บี มีไว้แชททุกชนชั้นยกเว้นข้าราชการ ชินิ
นอนคุกวอนนอนคุก
วอนนอนคุก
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 วอนนอน วอนนอนคุกครับ
ก็ขอให้คุณสมบัติคุณงามโชคดีนะครับอย่าไปเฉียดคุกมากนะครับก็เอาแต่พองามนะครับสู้ๆครับผม
วอนนอนคุก